ชื่อเรื่อง กระบี่คู่พิฆาตฟ้า ตำนานรักเหนือยุทธภพ ตอนที่1เงาจันทร์สะท้อนใจ ในค่ำคืนอันเงียบสงบณสำนักชิงเศร้าเสียงกระบี่ที่ถูกชักออกจากฝักเบาๆดั่งเสียงพิณสะท้อนท้องฟ้า ไปเซียนหลงศิษย์เอกแห่งสำนักเทียนหยางผู้เงียบขรึมเยี่ยงผืนน้ำแต่ดุดันยามคลื่นลมเขาถูกส่งมาร่วมประลองภายในสำนักพันธมิตร และนั่นคือวันที่เขาพบกับ เยี่ยอวีฮานศิษย์หญิงจากสำนักไปอวินผู้มากด้วยพรสวรรค์และจิตใจที่มั่นคง นางมีรอยยิ้มที่สงบงามยามถือกระบี่ เหมือนหิมะที่ปกคลุมยอดเขาในฤดูหนาว การประลองเริ่มขึ้นทั้งสองต่อสู้กันด้วยกระบี่คู่ เพียงพริบตาเดียวเสียงกระบี่ปะทะกันแว่วดังดั่งเสียงขลุ่ยใต้จันทร์ กระบี่เจ้าเบาราวขนนกแต่ลึกดั่งเหมัน และกระบี่ท่านเหมือนสายน้ำเยือกเย็นที่หลอมดินใจข้า หลังประลองจบลงโดยไม่มีผู้แพ้หรือชนะ ทั้งสองยืนอยู่ใต้ต้นเหมยอวีหันยื่นผ้าผูกกระบี่ไหมขาวปักลายกลีบเหมยให้อย่างเงียบงัน หากท่านยังพกผ้าผืนนี้ไว้กระบี่ของเราจะไม่มีวันชี้ใส่กัน และในยามคืนหิมะนั้นทั้งสองได้สาบานใจเป็นคู่แห่งยุทธภพ ถือกระบี่คู่เคียงข้างกันไป ตอนที่สองเงาไฟกลางยุทธภพ ข่าวร้ายจากหุบเขาหมอกดำศัตรูเก่าจากตระกูลเจ้าหวนคืนยุทธภพพร้อม กระบี่จันทราโลหิต ซึ่งดูดพลังชีวิตผู้คน ไปเซียนหลงและเยี่ยอวีฮานตัดสินใจเดินทางไปสืบเรื่องทันที ระหว่างทางพวกเขาเผชิญการลอบโจมตีจากมือสังหารลัทธิม่านดำ มีฉากต่อสู้ดุเดือดกลางป่าสนทั้งสองผสานกระบี่คู่ใช้ท่าไม้ตาย มังกรคู่ล้อมจันทรา กระบี่หมุนรอบตัวผสานแรงใจทำลายขบวนลอบฆ่าทั้งหมดในพริบตา หลังสงครามสั้นๆ อวีฮันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยใต้ร่มไม้ใหญ่ เซียนหลงจึงใช้ชายแขนเสื้อของตนพันแผลให้นาง พร้อมถอดจี้หยกเขียวหยักกรุกระเรียนที่เคยเป็นของมารดาเขามอบให้นาง หากข้าพลาดท่าเจ้าจงใช้หยกนี้แทนตัวข้า เพื่อเดินต่อไป เยี่ยอวีฮานเงยหน้าขึ้นด้วยน้ำตา หากไม่มีเจ้า ข้าไม่ขอเดินใดๆต่อ เสียงพิณแห่งความรักดังอยู่ในใจทั้งสองอก่อนที่ความมืดจะโถมเข้ามาอีกครั้ง ตอนที่3กระบี่สุดท้ายใต้เงาฟ้า ศึกสุดท้ายระหว่างพวกเขากับเจ้าหวน ผู้นำลัทธิมารเกิดขึ้นที่หุบผามืด ยอดเขาสุดท้ายของยุทธภพ เจ้าหวนถือกระบี่โลหิตมีพลังกลืนจิตกระบวนท่าไร้ทางรับเซียนหลงต่อสู้แทบนาทีสุดท้ายก่อนจะเสียที ขณะที่อวีฮันเผชิญศัตรูเพียงลำพัง นางผสานจิตกับกระบี่คู่ใช้ท่าไม้ตาย กระบี่สุดท้ายสถานสวรรค์ที่ทั้งสองฝึกไว้เงียบๆเพียงครั้งเดียว และสำเร็จกระบี่คู่ปล่อยแสงสีฟ้าทะลุฟ้าจนผืนฟ้าร้องไห้ น้ำตาแห่งยุทธภพโปรยปลายลงมาเหมือนหิมะแรก ศัตรูพินาศทว่าร่างของไปเซียนหลงกลับบาดเจ็บสาหัส เขามองหน้านางเป็นครั้งสุดท้าย ผ้าผูกกระบี่นี้ข้าขอมอบคืนเจ้า ข้าขอคืนมัน เพราะมันคือคำมั่นของผู้มีชีวิต แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจอวีฮันวางมือเหนืออกเขาและถ่ายลมปราณจนสลบไปด้วยกัน หลายปีต่อมาณศาลากระบี่บนยอดเขาหญิงชายคู่หนึ่งนั่งชงชาเสียงกระบี่คู่ยังอยู่เคียงกัน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคือใครไม่มีใครรู้ว่าศึกใหญ่ครั้งนั้นจบลงอย่างไร มีเพียงตำนานกล่าวไว้ว่าใต้ฟ้าไร้ผู้ใดไร้คู่หากหัวใจสองใจยังถือกระบี่ร่วมกัน